เมสัน กรีนวู้ดเดินทางถึงสเปนพร้อมเปิดตัวกับสโมสรเกตาเฟ่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หลังย้ายไปแบบยืมตัวหนึ่งปี เกตาเฟ่ตัดสินใจยืมตัวกรีนวู้ดร่วมทีมเป็นระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลหลังมีการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเดินทางไปยังสำนักงานและสนามซ้อมของเกตาเฟ่ซึ่งโซเชียลมีเดียสโมสรได้ลงภาพนักเตะพร้อมชุดแข่งเพื่อเป็นการต้อนรับ และระบุกองหน้ารายนี้ใช้งานหมายเลข สิบสอง ฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวดังรายงานว่า ในสัญญายืมตัวมีเงื่อนไขยกเลิกที่สามารถทำได้ในเดือนมกราคม ซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงของทุกฝ่าย สวัสดีครับ ผมเองเมสัน ผมดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ที่นี่และอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เริ่มต้นกับที่นี่กรีนวู้ดกล่าวถึงแฟนบอลผ่านทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของสโมสร ทั้งนี้หัวหอกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีไม่ได้ลงสนามให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาปีกว่า หลังมีคดีความเรื่องทำร้ายร่างกายแฟนสาว แม้คดีจะถูกตัดสินและเจ้าตัวกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ก็ยังไม่ได้กลับมาลงสนามให้ปีศาจแดง เพราะมีหลายส่วนไม่เห็นด้วยที่จะให้นักเตะที่มีประวัติเสื่อมเสียอยู่ในทีม โดยเฉพาะทีมฟุตบอลหญิงที่ไม่เห็นด้วยอย่างมาก ทำให้แมนยูต้องตัดสินใจปล่อยนักเตะออกจากทีมก่อนลงเอยด้วยสัญญายืมตัวที่เกตาเฟ่ แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ